สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้น้องการขอไม่ออกกล้อง1วันนะครับวันนี้ติดโควิดนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับน้องการพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวยนะครับหลังนี้89ตารางวาพื้นที่ใช้สอย280ตารางเมตร ตัวบ้านนั้นมีทั้งหมด5ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับวัสดุดีด้านในห้องโถงนั้นเป็น พื้นหินอ่อนนะครับหลังนี้ข้างเคียงนั้นเป็นบ้านของข้าราชการหลายๆท่านนะครับถือว่าเป็นบ้านที่มีเพื่อนบ้านดีเลยทีเดียว อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนซินเซิงนะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังหัวมุมนะฮะ89 วามีต้นไม้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมมีความร่มรื่นพอสมควร แล้วถือว่าคุ้มนะครับ89 ตารางวา280 ตารางเมตรราคาขายที่ดินเปล่าแถวนี้วาละ 18,000 นะครับ ตัวบ้านนั้นด้านหน้าโครงการนั้นติดกับถนนเส้นใหญ่นะครับ ตรงด้านหน้าของบุญถาวรเลยนะครับคุณผู้ชมบุญถาวรนะฮะ เมื่อคำนวณความคุ้มค่าแล้วนะครับที่ดินตารางวาละ 18,000 บาทนะครับมีทั้งหมด89ตารางวาแล้วก็ตัวบ้านนั้นเป็นตัวบ้านไซส์ใหญ่นะครับ280ตารางเมตรเมื่อเทียบแล้วทั้งราคาที่ดินทั้งตัว ความคุ้มค่าถ้าจะสร้างเนี่ยตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้เจ้าของต้องการขายด่วนเนาะ สำหรับพื้นที่โรงจอดรถนะครับด้านหน้าสามารถจอดรถได้2คันแต่ต้องทำหลังคาเองนะครับเลยเข้ามาด้านในมีพื้นที่สวนด้านข้าง ล้อมรั้วด้วยรั้วสีขาวแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับไว้บังแดด ฝั่งซ้ายมือคือฝั่งของที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือของบ้านนั้นเป็นทิศตะวันตกตัวบ้านนั้นหันไปทางทิศเหนือ เราเข้ามานะครับจะเป็นโถงขนาดใหญ่ข้างล่างนั้นมีอยู่2ห้องนอนข้างบนมีอยู่3ห้องนอน แล้วก็มี2ครัวด้วยกันนะครับตรงนี้สามารถตั้งเป็นชุดโซฟาชุดเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ได้ เลยเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่โถงยาวไปถึงครัวนะครับมีครัวด้านในกับครัวด้านนอก เราจะไปในครัวแล้วก็ไปด้านหลังก่อนนะครับค่อยย้อนเข้ามาด้านหน้าดูตรงห้องนอนแล้วก็ค่อยขึ้นชั้นบนนะครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวด้านในนะฮะวัสดุทุกอย่างยังแข็งแรงทนทานใช้งานได้อยู่นะครับอาจจะมีปรับปรุงซ่อมแซมอีกนิดหน่อย ใส่ฮูดดูดควันนะครับ เลยเข้ามาด้านหลังตรงนี้เป็นลานซักล้างด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็กั้นเป็นระแนงเหล็กนะครับกั้นความเป็นส่วนตัวแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เลยเข้ามาด้านในตรงนี้อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวไทย มีปลั๊กทุกอย่างไว้ครบนะครับแค่เอาฮูดดูดควันมาติดตั้งกับเอาแก๊สมาตั้งก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ถัดเข้ามาทางฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ซักล้างเป็นพื้นที่ตั้งเครื่องซักผ้านะครับตั้งได้2เครื่องแล้วก็ด้านบนนั้นเป็น หลังคาโปร่งใสนะครับรับแสงจากภายนอกตรงนี้ก็มีปลั๊กเตรียมไว้ประมาณ 2-3 จุดนะครับจะตั้งเครื่องซักผ้าตั้งพวกเตาอบผ้าก็ได้สบายๆต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับวัน2วันนี้เสียงผมอาจจะมีปัญหานะครับตอนนี้ ติดโควิดแล้วครับหลังจากที่รอดมาหลายซีซั่นนะ วันนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับ เราเข้ามาด้านในนะครับด้านในในตัวของ ครัวตรงนี้เป็นครัวฝรั่งนะครับมีที่สำหรับตั้งแก๊สไว้ให้เรียบร้อยก็ยกแก๊สมาตั้งก็ใช้การได้ตัวพื้นเป็นพื้นหินอ่อนนะครับ คุณภาพของบ้านโครงสร้างของบ้านนั้นดีถือว่าคุ้มเลยนะครับค่าส่วนกลางเดือนละ300กว่าบาทแค่นั้นเอง ห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนชั้นล่างหรือคุณผู้ชมจะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องรับแขกต่างหากก็ได้นะครับพื้นนั้นเป็นพื้นไม้แข็งแรงทนทานแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับแขกห้องน้ำนี่ถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำให้เปลี่ยนชักโครกกับพวกสุขภัณฑ์นะครับเปลี่ยนยกเซตเลยแล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยเปลี่ยนสีกระเบื้องหน่อยก็ได้ห้องน้ำหรูๆเก๋ๆแล้วนะฮะ ถัดเข้ามาในฝั่งนี้นะครับห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างอีกห้องนึงห้องนี้ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นประตูบานเลื่อนแบบคล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ข้างในพื้นนั้นเป็นพื้นไม้ ทำเป็นห้องนอนชั้นล่างได้สบายๆแล้วก็แต่ละห้องนะครับ จะติดเป็นพัดลมดูดกลิ่นดูดอากาศไว้เรียบร้อย ขึ้นมาชั้น2นะครับ ตัว ราวบันไดนั้นดูหรูพอสมควร ขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับมี1ห้องนอนอยู่ด้านซ้ายมี2ห้องนอนอยู่ด้านขวา ผมว่าหลังนี้คุ้มนะฮะราคา3.4 ล้านนี่คุ้มเลยทีเดียว ไม่มีหลังไหนคุ้มเท่าหลังนี้แล้วล่ะ พื้นไม้ยังเป็นพื้นไม้ปาเก้ประตูหน้าต่างนั้นเป็นไม้มีเหล็กดัดไว้เรียบร้อยฝ้าเป็นฝ้าหลุมอาจจะเปลี่ยนตัวพัดลมออกนะครับใส่แบบอันที่มันใหม่กว่านี้ตัวฝ้าหลุมก็ดัดแปลงอีกนิดหน่อยใส่ไฟ LED เข้าไปเจ๋งเลย ตรงนี้เป็นชุดหัวเตียงนะครับเอาเตียงมาใส่ก็ใช้การได้แล้วก็ มีชุดบิวอินนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆเลยเข้าไปนะครับทางด้านซ้ายก็เป็นในส่วนของห้องน้ำ วัสดุดีนะครับหลังนี้ถือว่าคุ้มเลย สุขภัณฑ์ของชั้นบนยังใช้งานได้นะครับ ตรงนี้เป็นมูลี่นะครับ เปิดรับแสงจากภายนอกได้ กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะฮะไว้เรียบร้อย เลยเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปอีก2ห้อง ทำเลที่ตั้งของที่นี่นะครับ เดินทางเข้าเมืองได้สะดวกมากเลย อยู่ข้างซินเซิงแค่นี้เอง แล้วก็คุณผู้ชมจะไปทางไหนการเดินทางไปตลาดไปทุกที่นะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลย ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนะครับ มีระเบียงด้านนอกด้วย มีสายเคเบิลนะครับ ห้อยระยงระยางจากบนฝ้านี้เก็บนิดเดียวก็สบายละ ใช้การได้แล้วห้องนี้เป็นห้องน้ำข้างบนนะครับ ชั้นบนมี2ห้องน้ำชั้นล่างมี1ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องสุดท้าย ราคานี้คุ้มมากครับคุณผู้ชม ตรงนี้ยังเห็นลอดทะลุออกไปวิวด้านนอกได้นะครับ แนวฝั่งนี้เป็นแนวทิศตะวันตกนะ แล้วบ้านนั้นหันไปทางทิศเหนือสำหรับสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องรับให้ได้นะครับ อันนี้คือถนนทางเข้าของโครงการ ด้วยความที่ตัวบ้านทุกอย่างนั้นคุ้มค่าหมดแต่ด้านหน้าของโครงการนะครับ ทางเข้ามันจะเป็นสภาพแบบนี้ ตัวเพื่อนบ้านที่เราเห็นอาจจะรู้สึกว่ามันเก่านิดนึงนะครับ แต่ถามว่าตัวบ้านนั้นสวยหรูเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับราคานี้ผมมองว่าคุ้มค่าครับ สนใจมาชมบ้านได้ทุกๆวันนะครับ วันนี้น้องกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ